ส่วนสถานการณ์โควิดในบ้านเรายังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ มีคนบันเทิงติดเชื้อเพิ่มอีกแล้ว อย่างวันนี้ค่ะสาวแม็กกี้อาภาก็ได้ออกมาประกาศว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 นะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังเข้ารับการรักษาแล้วค่ะ นักแสดงสาวแม็กกี้อาภาได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวผ่านทาง IG ให้ทุกคนได้ทราบนะคะ พร้อมข้อความว่าแม็กกี้ได้รับการตรวจ RT-PCR ผลออกมาว่าพบเชื้อค่ะ ตอนนี้ได้ปรึกษากับแพทย์แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการการรักษาที่ถูกต้องตามคำแนะนำของแพทย์แล้วนะคะ โดยได้แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องเรียบร้อย ยังไงต้องขอโทษผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกท่าน และงานต่างๆ ที่ต้องเลื่อนออกไปด้วยค่ะ ฝั่งบันเทิงเกาหลีใต้นะคะ วันนี้นักแสดงหนุ่มยุนชานยองจากซีรีส์เรื่อง All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ก็ได้รับการยืนยันค่ะว่าติดโควิด -19 โดยเมื่อวานนี้นะคะ ยุนชานยองเนี่ยได้ตรวจแบบ ATK ผลออกมาเป็นบวกค่ะ ก่อนจะเข้าร่วมการถ่ายทำของรายการ Men on a Mission ของช่อง JTBC นะคะทำให้ต้องยกเลิกตารางงานแบบกระทันหันเลยทีเดียว แล้วก็เข้ารับการตรวจแบบ PCR ค่ะ ซึ่งผลตรวจออกมาว่าเป็นบวกในวันนี้ค่ะ โดยได้เข้ารับการฉีดวัคซีนไปแล้ว 2 เข็ม และเจ้าตัวตอนนี้ก็ไม่มีอาการอะไรค่ะ